กลับมาติดตามรายการกันนะครับ ช่วงที่ผ่านมาครับมีคนแนะนำตลาดหุ้นอินเดียกันอยู่พอสมควร แต่หลายคนก็มีคำถามว่าอินเดียเนี่ยแทบไม่ค่อยลงเลย แล้วราคามันก็แพงมาโดยตลอด แต่มันก็ยังขึ้นของมันไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้มาคุยกันว่าถ้าอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยเรามีคำแนะนำอย่างไรมาฝากนะครับเดี๋ยวไปคุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบลจ.บัวหลวงครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะคุณเสกสรรคะเราอยากจะขอมุมมองสำหรับตลาดหุ้นอินเดียในปีนี้หน่อย 2024 นะคะ หลายๆคนบอกว่าเป็นตลาดที่ร้อนแรง มุมมองของเรามองยังไงบ้างคะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอินเดียขึ้นมาต่อเนื่องแล้วก็นักลงทุนมีความกังวลอย่างที่คุณบอยว่าจริงๆนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นอินเดียให้ผลตอบแทนเกือบ 19% ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากในภาวะที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัว แล้วก็อย่างที่ทราบกันในเรื่องของความกังวลต่างๆนะครับ หรืออย่างกองทุนเองเนี่ยถ้าเป็น B พาราตะของบลจ.บัวหลวงที่ลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียก็ให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 21.07% ในปีที่แล้วนะครับ ถ้า 5 ปีย้อนหลังก็ดูต่อเนื่องอยู่ที่ 12.25% ต่อปี แต่ถ้าเป็น RMF จะเป็นอีกกองนะครับ คือ B India M RMF เนี่ยที่เน้น จะให้น้ำหนักหุ้นขนาดกลางมากกว่าหน่อยเนี่ยก็ ปีที่แล้วก็ให้ผลตอบแทน 20.78% นะครับ ถ้า 5 ปีย้อนหลังก็อยู่ที่ 10.49% ก็ถือว่าค่อนข้างสูง แล้วก็สำหรับปีนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่ายังมีนักลงทุนที่มองตลาดหุ้นอินเดียดีต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มนักลงทุนสถาบัน แม้ว่าอินเดียจะทำ all time high แล้วครับ
แบบนี้เนี่ยเรามองว่ามีอะไรที่ยังสนับสนุนให้อินเดียน่าสนใจลงทุนต่อเนื่องไหมครับคุณเสกสรร
คือขอดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ ถ้าดูภาพกว้างก็คือเรื่องของ GDP เนี่ยเศรษฐกิจGDP ของอินเดียเนี่ยโตต่อเนื่องทำให้ขนาดเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก้าวขึ้นมาสู่ 5 อันดับแรกของโลกแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าจะขึ้นเป็น 3 อันดับแรกของโลกในอีก 5 ปีข้างหน้า พูดง่ายๆก็คือว่าจะแซงเยอรมันแซงอะไรขึ้นไปหมดเลยนะครับ ส่วน IMF เนี่ยก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอินเดียเนี่ยขนาดจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐจะเพิ่มขึ้นเป็น 5.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2028 นะครับ โดยระหว่างปี 2023 ถึง 2028 เนี่ยก็มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยที่ประมาณ 6.3% ซึ่งถือว่าสูงเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่ๆต่างๆนะครับ เศรษฐกิจอินเดียเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตมากสุด 3 ปีติดต่อกันจากหลายๆปัจจัยนะครับ ทั้งภายใต้การดูแลของรัฐบาลในเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างประเทศในหลายๆด้านนะครับ แล้วก็การฟื้นตัวของการบริโภคขณะที่เงินเฟ้อของอินเดียเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่รับได้นะครับ ปกติเวลาเศรษฐกิจดีหรือแรงๆเนี่ยคนจะกังวลเรื่องเงินเฟ้อเรื่องหนี้ เราพบว่าเงินเฟ้อของอินเดียเนี่ยตอนนี้ปรับลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 5.4 ถึง 5.5% แล้วก็ในปี 2025 เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับ จากปีที่แล้วอยู่ 6.7 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอัตราที่สูงมากเกินไปนะสำหรับประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่ว่าเรื่องที่ต้องติดตามก็เป็นเรื่องราคาอาหารน้ำมันแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งโดยปัจจัยที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลที่จะเอฟเฟกต์ต่อเงินเฟ้อมากครับ
ค่ะ หลายๆคนเนี่ยนะคะบอกว่าใน อินเดียเนี่ยมีภาพของเศรษฐกิจที่แตกต่างไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ มีความน่าสนใจในการลงทุนมากยิ่งขึ้น เรามีคำแนะนำในเรื่องของธีมการลงทุนในประเทศอินเดียมาฝากกันด้วยหรือเปล่าคะ
คือถ้าพูดถึงธีมนะครับต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยเขามีเทรนด์ที่เขามีการจัดการภายในเรามองเขาเป็นประเทศนะครับแต่ความใหญ่ของเขาเนี่ยเขาว่ากันมันเหมือนเป็นภูมิภาคย่อมๆแห่งหนึ่งเลย ส่วนสำคัญที่เป็นธีมนะครับก็อย่างเช่น demographic change หรือว่าเรื่อง healthcare นะครับ IT service financial แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ คือถามว่าทำไมมันถึงเป็นปัจจัยพวกนี้ถ้าลงรายละเอียดแต่ละตัวมันคงใช้เวลามากแต่นี้ผมพูดรวมๆแล้วกันก็คือว่าจากจำนวนประชากรนะครับอายุประชากรที่ตอนนี้อินเดียเนี่ยมีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าตรงนี้จะเป็นตัวผลักดันให้เกิดการอุปโภคบริโภคภายในประเทศแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆที่จะผลักดันให้อินเดียเติบโตใน10 ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเรามาดูจำนวนประชากรตอนนี้เราทราบดีว่าอินเดียเนี่ยแซงจีนและ 1.4 พันล้านดอลลาร์โทษครับ 1.4 พันล้านคนนี่เป็น 18% ของประชากรบนโลกนะครับแล้วก็จำนวนเกือบๆ700
อืม
ล้านคนเนี่ยมีอายุระหว่าง 20-55 ปีทำให้อินเดียเนี่ยมีประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานเป็นอันดับ2รองจากจีนแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันนะครับอินเดียเนี่ยมี median age คือต่ำกว่า 30 ปีในขณะที่จีนเนี่ยอายุเฉลี่ยจะสูงกว่าแม้ว่าจะเป็นวัยแรงงานแต่ว่าก็เริ่มเข้าช่วงปลายแล้วนะครับแล้วก็เขาก็เป็นประเทศที่มีประชากรวัยรุ่นมากที่สุดในโลกซึ่งพวกนี้ก็เป็นกำลังสำคัญเป็นแรงงานสำคัญที่จะผลักดันนะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นที่2ก็คืออินเดียเนี่ยเป็นประเทศเกิดใหม่ที่ตลาดที่เศรษฐกิจขยายตัวสูงแต่ว่ามีหนี้ต่ำครับทั้งหนี้บุคคลแล้วก็หนี้ธุรกิจเลยหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยอยู่ที่เพียงระดับประมาณ 20% ของ GDP นะครับขณะที่ในหนี้ภาคธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 51-52% ของ GDP แล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มเติบโตมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับระดับนี้ถือเป็นเพียงครึ่งเดียวของระดับหนี้ GDP ของทั้งโลกครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นปัจจัยที่น่าสนใจ
อืม อืมครับข้อดีแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ต้องยอมรับว่าตลาดมันอาจจะไม่ได้ลงมาให้เราซื้อถูกๆได้แต่ก็ต้องอาจจะตัดใจซื้อแล้วก็ถือไว้ยาวๆแบบนี้หรือเปล่าครับ
คือมันก็จะต้องคือถ้าเรามองว่าถามว่าโอกาสในการเปรียบเทียบระหว่างประเทศเอเชียด้วยกันในขณะที่จีนเนี่ยเขายังเคลียร์เรื่องอสังหาเขาอยู่นะครับแล้วก็ดำเนินนโยบายค่อยเป็นค่อยไปอินเดียเนี่ยวางรากฐานแล้วปัจจัย support ที่ดูดีกว่าเนี่ย ถามว่าน้ำหนักในอินเดียถ้าใครยังไม่เคยมีก็อาจจะต้องมีในพอร์ตนะครับส่วนใครที่เคยมีแล้วก็ลองดูว่าสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ผมเชื่อว่านักลงทุนปัจจุบันถ้าเป็นเอเชียเนี่ยก็จะอมจีนกันอยู่เยอะนะครับ
ครับ
อาจจะต้องรอเวลาในการปรับของจีนหรือว่าการเข้าอินเดียก็ใช้เวลาทยอยเข้าก็ได้เพราะเราก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่าราคาที่มันวิ่งขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยนักลงทุนสถาบันที่เขามีต้นทุนต่ำๆเนี่ยบางจังหวะเขาอาจจะมีการทำกำไรตัดสินใจไม่ยากเพราะกำไรมันเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูจังหวะแต่ถ้าถามผมนะครับถ้ากลัวไม่แน่ใจจริงๆก็ dollar cost ไปเลยครับดีที่สุดครับ
อืม
ค่ะ
อาโอเคได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเสกสรรนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ